No one compares, you stand alone to every record I own. Music to my heart, that's what you are. A song that goes on and on. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. Like a love song.
สีน้ำเงินพร้อมนะครับ รอสัญญาณเข้าสู่การ set up หนึ่งนาที
ค่ะหนึ่งนาทีนะคะสำหรับการ set up หุ่นยนต์ค่ะ
ทางทีมสีน้ำเงินนะครับกำลังติดตั้ง
ค่ะ
set up นั่นเองนะฮะหุ่นยนต์อัตโนมัติของเขา
อ๋อแต่ละทีมนะคะจะมีหุ่นยนต์สองตัวนะคะคือเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติหนึ่งตัวและหุ่นยนต์บังคับด้วยมืออีกหนึ่งตัวค่ะ
ทางฝั่งอนโนตครับทีมสีแดงนะฮะเห็นกำลังนี่ครับยิงปุ๋งลงไป
โอ้ ย
นี่ครับเป็นการปลูกต้นกล้านะฮะ
อ๋อบนดวงจันทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ รอสัญญาณเข้าสู่การแข่งขันครับ นะครับเริ่มการแข่งขันสามนาทีนะครับภารกิจแรกนะครับหุ่นยนต์บังคับมือของทั้งสองทีมนะครับจะไปนำใบไม้
ค่ะ
จะไปโหลดใบไม้เข้ามาในตัวหุ่นยนต์ก่อนเพื่อไปวางในกระถางขณะนี้ซึ่งทีมสีแดงกำลังจะเอาใบไม้ไปวางในกระถางได้แล้ว
อ๋อจำนวนสามใบเหรอคะ
ต้องวางใบไม้ให้ได้สามใบในสามกระถางในซีกโลกไอ้ขั้วโลกใต้
สามใบ ขั้วโลกใต้ของฝั่งตัวเองนะคะ
ครับผม
การแข่งขันคู่แรกนะคะของการแข่งขันหุ่นยนต์สสทชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
ลำเลียงใบไม้ไปให้หุ่นยนต์อัตโนมัติไปวางกระถางในซีกโลกเหนือต่อ
อ๋อ ไปป้อนให้หุ่นยนต์อัตโนมัตินะคะ เพื่อที่จะไปทำงานต่อนะคะ
ครับผมตอนนี้ทางสีน้ำเงินเขาที่ไทยหุ่นยนต์เพื่อมาที่จุดสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง
เอาละค่ะ หุ่นยนต์แมนนวลของทางสีน้ำเงินนะคะ จะนำใบไม้สี่ใบนะคะมาโหลดใส่หุ่นยนต์อัตโนมัติค่ะ
สีน้ำเงิน
เวลานะคะยังพอมีอีกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ผ่านไปเพียงหนึ่งนาทีสามสิบเก้าวินาทีค่ะ
ห้าสิบคะแนนนะครับสำหรับทีมสีน้ำเงิน
ทางหุ่นยนต์ของทางทีมสีแดงนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจดจดจ้องจ้องอยู่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรค่ะ เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีสีค่ะต้นกล้าของเขานี่ก็โหดูตึกโหหยุดทีสามต้นเลยนะคะ
มีโอกาสยิงสามครั้งนั่นเองนะครับ
อ๋อ ตอนนี้เวลาผ่านไปสองนาทียี่สิบสามวินาทีค่ะ คะแนนของสีน้ำเงินนะคะ เจ็ดสิบคะแนนค่ะ
ตอนนี้นะครับให้หุ่นยนต์หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาสำเร็จแล้ว
ค่ะ แล้วยังไงต่อไปคะ เวลานะคะ สองนาทีสามสิบเก้าวินาทีค่ะ เขาจะทำอะไรกันต่อไปคะทีมสีน้ำเงินค่ะ ไม่ทำแล้วเหรอคะ
เขา เขาหยิบขึ้นมาโชว์เฉยๆ
อ๋อ หนึ่งร้อยคะแนนนะคะ สำหรับทีมลูกพ่อขุนเมงรายค่ะ
เป็นการเก็บคะแนนแบบทำคะแนนสูงสุดหนึ่งร้อยนะครับ
เย้
กปานะครับก็เป็นทีมที่น่ากลัวอีกทีมหนึ่งเช่นกันนะครับดูซิว่าเขาจะเก็บคะแนน
ที่ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะแข่งกันทั้งหมด สี่สิบแปด แมตช์ด้วยกันค่ะ
เริ่มแล้วนะครับสำหรับเรียกว่าโชว์สเต็ปเลยดีกว่านะครับปั๊บดูตอนนี้นะครับทีมลูกแม่วาปาวางใบไม้ไปที่ขั้วโลกเหนือในโซนร่วมป้าบลงไปครบสามใบ บางทีสองเขาโอ้โหเร็วมากเร็วมากหยิบต้นกล้าขึ้นมา
เอาละค่ะ
ดอกที่หนึ่งเล็งนะครับตอนนี้ผู้กำกับหุ่นเล็งกำลังจะยิงออกไปแล้ว
หนึ่งนาทียี่สิบสองนาทียี่สิบสามวินาทีค่ะ
เล็งยิงออกไปแล้ว
โอ้
โอ้ย
ยต้นกล้าทองจับค่ะ
หล่นลงมาในกาแล็กซี่นะฮะ
ถูกละลายหายไปในกาแล็กซี่นะคะเอานะคะ
เหลือเวลาอีกสามสิบ ยี่ สิบห้าวินาที
ต้นกล้าต้นที่สองนะคะจะสามารถยิงได้ทันหรือเปล่านะคะก็ต้องดูสายไว้เล็กค่ะ
บอกว่าเสี่ยงไม่ได้ เอส ไม่โดนครับ เอส เอส
เวลานะคะตอนนี้นะคะสองนาทีห้าสิบสามวินาทีแล้วค่ะ
ยังใส่เข้าไปไม่ได้ ไม่ได้นะครับ กับเวลาจริง
เอา
แม่
หมด
แรกของประปา ดูนะครับก็เข้าสู่การ set up หุ่นยนต์ในสนามหนึ่งนาทีนะครับตอนนี้กำลังโหลดใบไม้ขึ้นมาอยู่นะครับกับหุ่นยนต์บังคับมือ ขอต้นกล้าต้นเดียวเดี๋ยวยิงนิ่มๆให้ดู
อ๋ออาจจะดูนะคะจะดู
ยิงมาแล้ว จะเป็นการยิงต้นกล้าครั้งแรกของเกมการแข่งขันในช่วงเช้านี้เลยนะครับ
เอาละค่ะ
หนึ่งนาที
และ
โอ้โหตื่นเต้นครับเป็นการยิงต้นกล้า เล็งแล้วครับตอนนี้ทีมสีแดงเล็งยิงลงไปแล้ว
โอ้โอ้
ลงไปแล้ว สามวินาที
เป็นเกมแรกนะคะที่สามารถที่จะยิงต้นกล้าไปได้สำเร็จนะคะ
นะครับ
โอ้โหรวดเร็วนะคะทีมสีน้ำเงินนะคะ ค่ะเริ่มต้นแมตช์ที่ สิบสี่ ของการแข่งขันในวันนี้จาก สี่สิบแปด แมตช์ค่ะ
ทีมการแข่งขันลาฟนะครับนิวบอลนะครับ โอ้โหแต้มเดียวยี่สิบคะแนน
ทีมสีน้ำเงินนะคะยังนำอยู่ ห้าสิบคะแนนจริงๆแล้วคะแนนก็ยังห่างกันไม่มากเท่าไหร่นะคะ
นิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่รู้สึกว่าต้องทำให้ภารกิจสปูตนิกอเลเบียถึงจะชนะได้
อ๋อ
การยิงต้นกล้าขึ้นดวงจันทร์นะ
เอาละค่ะเวลาตอนนี้นะคะสองนาทีแล้วค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวองค์การนาซาต้องมาขอวิธีศึกษาวิธีจากตรงนี้นะ
อ๋อ
จืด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 ตอนนี้เสียบเข้าไปแล้วเปิด กำลังจะยก ยกต้นกล้าขึ้นมา
เอาละเอาละ
กับเวลาเล็ง
จับตาดูนะคะจับตาดู
กับการเล็งครั้งนี้สี่สิบวินาที แฟว
โอ้
ป้า
ย
เรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับ
ยี่สิบสี่ วินาทีครับ
เย้ การตัดสินหุ่นยนต์ก่อนนะคะรองศาสตราจารย์ดรมโนกิจพานิชกุลหิต
คุณทัชนันท์จันพงศ์
และว่าที่ร้อยตรีไกลภพอ่อนราชค่ะค่ะหนึ่งนาทีสำหรับการ set up ค่ะแล้วก็สามนาทีสำหรับการแข่งขันค่ะ
เรียกว่ามีการทำบิงโกกันได้ตลอด
The Green Planet.
นะคะหุ่นยนต์รักโลกค่ะ
เริ่มแล้วครับเกมการแข่งขันสามนาทีระหว่างไอลาฟนิวบอลสีแดงและลูกเจ้าพ่อ ขออภัยครับลูกเจ้าแม่คลองประปาสีน้ำเงินครับ
เอาละค่ะคู่นี้คู่ขี้สูสีนะคะ
โดยทั้งคู่สามารถทำคะแนนได้รวดเร็วมากนะครับ
ใบไม้หนึ่งใบนะคะจะมีคะแนนสิบคะแนนค่ะ
ขณะนี้บน scoreboard ยี่สิบคะแนนเท่ากันครับ
เอาละค่ะทั้ง
และสามสิบคะแนนเท่ากันครับ
ค่ะทั้งคู่นะคะทำภารกิจแรกสำเร็จแล้วนะคะในเขตขั้วโลกใต้นะคะ
แต่ขณะนี้นะครับทีมสีน้ำเงินนะครับจากทีมลูกเจ้าแม่คอปลานะครับหุ่นยนต์อัตโนมัติได้นำใบไม้ไปวางในกระถางในขั้วโลกเหนือครบกำลังจะสามใบครับ
เอาละค่ะถ้าครบนะคะสามใบนะคะจะได้เพิ่มอีกสามสิบคะแนนเป็นหกสิบค่ะ
หลังจากนั้นเขาจะหยิบต้นกล้ามาแล้วครับเพื่อจะส่งให้หุ่นยนต์บังคับมือนะครับยิงขึ้นไปบนดวงจันทร์นั่นเอง
หุ่นยนต์บังคับมือนะคะจะหยิบนะคะต้นกล้าจากหุ่นยนต์อัตโนมัตินะคะแล้วจะเล็งไปที่ดวงจันทร์ค่ะ
อันนี้ใช้ฝีมือของคนและหุ่นยนต์คู่กันนะครับ
เอาละค่ะสีน้ำเงินนะคะลูกเจ้าแม่คลองประปานะคะกำลังเล็งไปที่ดวงจันทร์แล้วนะคะเขาจะสามารถยิงต้นกล้าได้สำเร็จหรือไม่คะ
โอ้โห เกือบไปครับยังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งในขณะที่ทีมสีแดงตามขึ้นมาเจ็ดสิบแล้ว อยู่นะครับมีการกำหนดประเภทไว้
หุ่นยนต์สองตัวนะคะก็จะมีหุ่นยนต์อัตโนมัติหนึ่งตัว หนึ่งนาทีนะคะสำหรับการ set up ค่ะเปล่านะคะ
ครับผม ตัวแทนของการแข่งขันของหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยสทหุ่นยนต์ชิงแชมป์สทนะครับของเรานะครับก็มีสิบหกทีมที่จะไปแข่งต่อกับทาง
อาชีวะ
อาชีวะด้วยนะครับ
เพื่อที่จะหาตัวแทนประเทศไทยนะคะไปแข่งที่ประเทศเวียดนามค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราคอยส่งกำลังใจทางโทรทัศน์กันให้อีกครั้งหนึ่งนะครับกับอีกรอบครับ
ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ
ครับตอนนี้เวลาในการ set up เหลืออีกประมาณยี่สิบวินาทีกว่าๆ เริ่มการแข่งขันแล้วครับขณะนี้นะครับลูกเจ้าแม่คอปลานะครับอยู่ในฝั่งเสื้อสีแดงนะครับและ I Love Newborn นะครับอยู่ในฝั่งเสื้อสีน้ำเงิน
ค่ะตอน
โดยเกมนี้นะครับ I Love Newborn เป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่เนื่องจากทำคะแนนเมื่อเกมที่แล้วได้ไปนะครับ
ค่ะแต่ตอนนี้นะคะทางสีแดงนะคะสามารถที่จะนำใบไม้ไปวางได้ก่อนสิบคะแนนค่ะ ใบไม้ที่นำไปวางในกระถางนะคะต้องวางให้แนบสนิทนะคะถึงจะเป็นคะแนนค่ะเอาละค่ะยี่สิบคะแนนแล้วค่ะ
ยี่สิบต่อยี่สิบเท่ากันครับตอนนี้คะแนนที่สามสิบใครจะได้มาก่อนครับ สีแดงได้ไปแล้วครับสามสิบคะแนนลูกเจ้าแม่ของปลา
สีน้ำเงินก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะสามสิบคะแนนตามมาติดๆค่ะภารกิจแรกนะคะในขั้วโลกใต้สำเร็จไปแล้วค่ะ
หุ่นยนต์อัตโนมัติของทีมสีแดงเข้าไปลุยในขั้วโลกเหนือแล้วครับ
อ่าหุ่นยนต์อัตโนมัติของทางทีมสีน้ำเงินถูกปล่อยแล้วเอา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 
โอ้โห บีบหัวใจอีกแล้ว
ตอนนี้นะคะหุ่นยนต์อัตโนมัติของสีแดงนะคะขอ retire ค่ะเอาแล้วเป็นโอกาสของทางทีมสีน้ำเงินนะคะ
เป็นโอกาสของทางสีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่ง
สีสีน้ำเงินค่ะเอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้าทีมสีน้ำเงินชนะนะคะชนะเลยเอาขออีกไป
ขออีกครั้ง
โอ้โห
ครั้งเก้า แม่ตามคำขอจริงครับ
ตามคำขอนะคะเอาละค่ะเวลาตอนนี้ผ่านไปเพียงหนึ่งนาทีสิบสองวินาทีเท่านั้นค่ะ
ยังมีเวลาอีกเกือบสองนาที
หุ่นยนต์อัตโนมัติของทีมสีน้ำเงินถูกปล่อยออกไปค่ะเพื่อที่จะไปหยิบต้นกล้ามาส่งให้กับหุ่นยนต์บังคับด้วยมือนะคะ
และหุ่นยนต์คันสีสีน้ำเงินนะครับกำลังจดจดจ้องจ้องอยู่ กำลังจะหยิบต้นกล้าขึ้นมาครับ
เอาหยิบได้ไหมหยิบแล้วเอา
เล็งแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว จับตาดูให้ดีๆนะคะว่าจะสามารถทำได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
ตอนนี้นะครับกำลังจะหยิบต้นกล้าขึ้นมาหยิบยกขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
ทีมสีแดงทีมสีแดง
เอาแล้ว I love newborn ค่ะ I love newborn และ